สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ ผมขอออกตัวก่อนนะว่าผมอะเลิกลองปลั๊กอินมานานแล้วปลั๊กอินที่ไว้แต่งเสียงอะเพราะว่าผมได้ข้อสรุปว่าปลั๊กอินสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันก็คือปลั๊กอินเดียวกันที่เอามาตกแต่งรูปร่างหน้าตาให้มันสวยขึ้น แล้วก็ทำปุ่มให้มันดูดีอะไรประมาณเนี้ยมันสุดท้ายมันก็รีไซเคิลกันหมดนะครับ จนมันมีปลั๊กอินตัวนี้ที่มันเป็นกระแสมากในตอนนี้ ทุกคนใช้แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้ มันดีมาก เพื่อนฝรั่งผมใช้เพื่อนฝรั่งที่แบบ mix ให้เป็นแกรมมี่นะ ระดับแกรมมี่เลยนะ แล้วก็มีอาจารย์อะตอม อาจารย์อะตอมก็ป้ายยาผมมาบอก จารย์บูต้องลอง ผมถามมันคืออะไร จารย์บูต้องลอง <laughs> ผมจะไปรู้ไหม ผมจะไปรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ วันนี้จะมาดูกันกับ God Particle ครับ อ่ะ มาแล้วนี่คือหน้าเว็บของเขานะฮะ หน้าตามันสวยมากเลยนะ ผมเคยเห็นหน้าพี่คนนี้ใน YouTube อ่ะ น่าจะเว็บ iZotope หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ Jensen Joshua นะครับ Most sought after mix engineer in the industry from Beyonce บี ที เอส Rosalia and Jay-Z เครดิตดีมากเลยนะ ดูดิ Ariana Grande A$AP Rocky Mariah Carey Justin Timberlake T Y Dollar Sign ไหนดูดูพี่ Joshua ดิ พี่ Joshua
When I start, obviously the God particle is in uh, full effect. Um, and like all my adjustments are under the hood.
มันสวย นะดูดิ
You know what I mean? Everything that I need to do, I'm gonna do down here, and he's gonna figure it out for me. Um,
อ๋อ คือมันใช้ เอ ไอ เห รอ
you have both the input and the limiter, and with the input and the limiter, you have the ability to decrease and increase, obviously.
แบบผมพยายามจะหาว่ามันคืออะไรนะ มันก็ไม่มีใครบอกผมว่ามันคืออะไร มี gain reduction น่าจะเป็น compression มี high mid low เป็นไอ้นั่นเหรอ multi band compress เหรอ ฝรั่งเขาบอกว่า there's only one way to find out มันมีทางเดียวเท่านั้นที่คุณจะรู้ได้ ซื้อแม่งเลย โอเค ตอนนี้ผมได้ account มาละ แล้วก็จะไปดูที่ God Particle ดูสิ ผมจะลองก่อน <laughs> ผมลอง สิบสี่ days discover แหม เยอะซะด้วย <laughs> หลายตัวเลย โห แต่ละตัวดูน่าใช้มากเลยนะ ดูดิ เฮ้ย อันนี้ผมเคยเห็นนะ The Prince ผมเคยเห็นคุณเลนโน่ใช้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเอาอันนี้ เราตั้งมั่นแล้ว เราจะเอาอันนี้ ไงต่อ นี่คือเสร็จแล้วเหรอ God Particle เฮ้ย มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะทุกคน เฮ้ย ติดตั้งง่ายมากเลยนะ ติดตั้งง่ายมากเลย โอเค ทุกคน เดี๋ยวก็รู้ว่าเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์ เราจะมาลองกับเพลงดีกว่า อันนี้เป็นเพลงผมทำเองนะ ลองลองฟังดูก่อน
พร้อมจะไปหรือเปล่า บางครั้งบางทีฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่ไหวหรือเปล่าแต่บางทีเธอก็ต้องเข้าใจว่าคนอย่างฉันไม่เคยต้องการอะไรหรือว่าคนธรรมดาไม่มีกำลังภายในบางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรเอาจริงๆฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอต้องการจะไป
โอเค แล้วเราจะมาลองใส่ God Particle ผมจะใส่ใน Master เลยนะ จะได้รู้ จะได้เห็นผลว่ามันมีอะไรต่อเสียงนะครับ มีผลยังไงต่อเสียง ลองดู
พร้อมจะไปหรือเปล่า บางครั้งบางทีฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่ไหวหรือเปล่าแต่บางทีเธอก็ต้องเข้าใจว่าคนอย่างฉันไม่เคยต้องการอะไรหรือว่าคนธรรมดาไม่มีกำลังภายใน
ว้าว เต็มเลยว่ะ ขนลุกขนลุกขนลุก
บางครั้งฉันก็ไม่รู้
Boost High ให้เรา Boost Mid ให้เรา
ว่าเธอต้องการอะไรเอาจริงๆฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอต้องการจะไปตอนนั้นฉันไม่ได้ดูแลหรือว่าต้องเดินทางไกล
อ่ะ อันนี้แบบไม่มีนะ
พร้อมจะไปหรือเปล่า บางครั้งบางทีฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่ไหวหรือเปล่า
มันก็คือ boost ให้เราถูกไหมมันก็ multi band compressor ที่ใช้ เอ ไอ ในการคำนวณ อารมณ์เหมือน iZotope Ozone อะเอาจริงนะ iZotope Ozone เวลาที่เราใช้ เอ ไอ คำนวณอะมันก็จะ boost สิ่งนี้ให้เรา แต่ว่า ไหนลองลองเล่นกับ Amount ดิ
พร้อมจะไปหรือเปล่า บางครั้งบางทีฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่ไหวหรือเปล่าแต่บางทีเธอก็ต้องเข้าใจว่าคนอย่างฉันไม่เคยต้องการอะไรหรือว่าคนธรรมดาไม่มีกำลังภายในบางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรเอาจริงๆฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอต้องการจะไปตอนนั้นฉันไม่ได้ดูแลหรือว่าต้องเดินทางไกล
ดีว่ะ แล้วคือไงกูไม่ต้องปรับอะไรเลยเหรอ ไม่ต้องปรับอะไรเลยเหรอ แค่แค่นี้เหรอ แค่โยนเข้าไปก็ได้แล้วเหรอ เออแต่เพื่อนผมมันบอกเหมือนกันนะว่าแค่โยนเข้าไปก็ได้แล้ว ก็คืออันนี้เหรอที่มัน แล้ว sidechain มันมีไว้ทำไมวะ โยนอะไรเข้าไปวะคลิกอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มี preset ให้ด้วยอะตึงจัดเลย หรือว่าเพราะว่าเราแค่ลองอยู่วะ ไหนเรามาลองเล่นกับไอ้ตัวนี้ดิ พวก mid high เนี่ย
พร้อมจะไปหรือเปล่า บางครั้งบางทีฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่ไหวหรือเปล่าแต่บางทีเธอก็ต้องเข้าใจว่าคนอย่างฉันไม่เคยต้องการอะไรหรือว่าคนธรรมดาไม่มีกำลังภายในบางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรเอาจริงๆฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอต้องการจะไปตอนนั้นฉันไม่ได้ดูแลหรือว่าต้องเดินทางไกลเรื่องของฉันจะกลายเป็นหนังชื่อว่ากำเนิดดาวไทย
น่าสนใจมาก มัน มันเหมือนอารมณ์พวก wave เอ่อ F EQ อ่ะ เขาเรียกว่า gradually change อ่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนแบบ โอ้โห ขนาดนั้นเลย แต่ว่ามันแบบเปลี่ยนแบบไปด้วยกันทั้งย่าน เท่าที่ผมฟังนะ <laughs> รอยยิ้มอย่างนี้หมายความว่ายังไง เออ โอเค ตอนนี้ผมได้ setup ใหม่นะ ก็คืออ่ะอธิบายให้ฟังก่อน ผมมีเสียงร้องอยู่ track หนึ่งนะครับ แล้วก็ผมได้ใส่ตัว God Particle เข้าไปในตัว Mix Bus นะ แล้วผมจะให้ดูใน Span เราจะได้ดูการเปลี่ยนแปลงว่ามันทำอะไรต่อเสียงเรานะครับ อ่า ผมก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> อ่าลองดูนะ อันนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเป็นศูนย์ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอันนี้ก็คือไม่ได้ใช้นะ ลองดู
Baby คืนนี้ Are you ready พร้อมจะไปหรือเปล่า บางครั้งบางทีฉันก็รู้สึกได้ว่าเธอไม่ไหวหรือเปล่าแต่บางทีเธอก็ต้องเข้าใจว่าคนอย่างฉันไม่เคยต้องการอะไรหรือว่าคนธรรมดาไม่มีกำลังภายใน
ประทับใจ ประทับใจ อ่า ต่อกันนะครับ อันนี้เป็นเพลงที่ถูกส่งเข้ามานะจาก Subscriber เราเอง ชื่อเพลงว่ามีเธอก็พอของ Plant Pot อ่ะ ลอง ลองฟังแบบไม่มี God Particle ดูก่อน เหมือนเดิมผมจะใส่ God Particle ไปตรงนี้ตรง Master นะฮะ ลุย ขนลุกจริงนะเนี่ย โดยรวมนะ ประทับใจมาก ประทับใจมาก <laughs> แบบ เออ เหมือนที่เขาบอกจริงๆอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรต่อเสียงนะ ก็คือถ้าถ้าดูในกราฟของ Span นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็มีการ boost เหมือน compression ทั่วไปอ่ะ multi-band compression ทั่วไป แต่ว่ามันผมคิดว่าอย่างนี้เว้ย มันอาจจะ boost ในย่านเสียงที่เป็นของมันนะ ด้วยความที่มันใช้ เอ ไอ อ่ะ เอ่อ สังเกตดูพวกปลั๊กอินสมัยใหม่อ่ะ ที่มันเป็น ผมจำชื่อไม่ได้ละ อะไรนะ Sonible อ่ะ ของ Sonible ที่เป็น EQ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เขาจะมีการ boost แค่ย่านที่เป็นคีย์ของเพลงนั้น ตัวนี้อาจจะ boost แบบนั้นนะ มันเลยให้เสียงที่แบบมันดูน่าฟังมากขึ้นนะ
แม้เธออ่อนแอ เธอคอยปลอบใจเมื่อเธอนั้นต้องการ ที่ตรงนี้ ที่เธอกับฉันได้วาดไว้ ก็พอ
ดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ ว้าว <laughs> เออ ผมขนลุกหลายทีมาก ไม่รู้ว่าหนาวหรืออะไรนะฮะ สำหรับปลั๊กอินตัวนี้ผมก็ได้สรุปด้วยสีหน้าไปแล้วนะครับว่ายังไงก็เสียตังค์ครับผม ใครมีความคิดเห็นยังไงกับปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเนาะ ก็มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ผม Boo Quincy ครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนออย่าลืมติดตามชม Boo Quincy Tutorial วันนี้สวัสดีครับ